เป็นยังไงบ้างสบายดีครับ ตอนนี้ในเรื่องก็สบายดีเหมือนกันครับ แต่ก็ดีใจมากๆเลยฮะที่ทุกๆคนติดตามไม่ใช่แค่ตัวพระองค์ชายหรือกับตัวแมนวาดนะฮะแมนวาดแมนวาดนะครับแต่ทั้งเรื่องเลยทุกเส้นเรื่องในเรื่องนี้เลยฮะแล้วก็ดีใจที่เวลาเดินไปไหนมาไหนคนก็จะไม่เรียกชื่อผมแล้วครับ จะเรียกว่าองค์ชาย <laughs> องค์ชายองค์ชาย แล้วก็ชอบแซวว่าเมื่อไหร่จะลุกจากเตียง เมื่อไหร่จะหายไม่สบายจะรอดถึงจบไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะสนุกสนานดีครับ แล้วก็คือเราต้องผ่านต้องบอกว่าละครหลายเรื่อง นักแสดงหลายคนผ่านช่วงโควิดมา เป็นช่วงอั้น แล้วพอช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผลงานเขาได้ออกไป ผมเชื่อว่าทุกคนอะชื่นใจตัวผมเองก็ก็ตื้นตันหัวใจแล้วก็ชื่นใจมากที่แบบในที่สุดงานที่เราตั้งใจทำไปก็ออกมาแล้วให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมผมว่าทุกเรื่องอะครับทุกตัวละครมันมีความสำคัญหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพีเรียดใหม่เก่าอนาคตปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความน่าสนใจในทุกตัวละครทุกตัวเลย ก็ตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็